10 อุปกรณ์ติดรถที่ควรมีไว้กันภัยยามฉุกเฉินนะคะ อุบัติเหตุเป็นสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าการเตรียมความพร้อมและการป้องกันเป็นสิ่งที่ง่ายกว่านั้นเยอะ การเตรียมตัวอาจจะช่วยบรรเทาความรุนแรงที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะ เรามาดูกันว่า 10 อุปกรณ์ที่ควรจะมีติดรถไว้ใช้ยามฉุกเฉินจะมีอะไรบ้าง หนึ่งเลย กล้องติดรถยนต์ <laughs> อันนี้เชื่อว่าหลายๆคนเพื่อนๆคงมีอยู่แล้วนะคะ <laughs> เพราะว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญอันดับหนึ่งของการขับขี่และเป็นหัวใจในตอนนี้เลยนะ มันจะช่วยยืนยันเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ดีเลย เพราะภาพและเสียงที่บันทึกไว้ในกล้องเนี่ยจะสามารถใช้เป็นหลักฐานในทุกสถานการณ์ได้ และยังป้องกันคู่กรณีที่อาจจะใส่ร้ายใส่ความผิดให้กับเราได้ เมื่อเกิดอุบัติเหตุด้วยนะ ฉะนั้นอย่าลืมนะคะ ต้องรีบไปเลือกซื้อหาติดกล้องรถยนต์กันเอาไว้นะคะ 2คือล้อหรือยางอะไหล่รถนะคะ ส่วนใหญ่รถใหม่เนี่ยรถออกจากบริษัทเขาก็จะมีมาให้อยู่แล้วนะคะ ก็ไม่ควรไปถอดออกเนาะ เพราะว่าการขับขี่รถยนต์เนี่ยเรื่องของยางแตกเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นได้ค่อนข้างบ่อยนะ รถทุกคันจึงควรมีล้ออะไหล่สำรองติดรถไว้เสมอนะคะ แต่ว่า ยางอะไหล่เองเนี่ยก็ควรจะมีสภาพที่พร้อมใช้งานด้วยนะ หลายคนมักจะชะล่าใจว่าฉันมียางอะไหล่รถอยู่แล้วฉันไม่กังวลอะไร เพราะฉะนั้นเราจึงควรเช็คยางอะไหล่ให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอนะคะ อย่างน้อยเดือนละ3 ครั้งหมั่นเช็คนะ 3. แม่แรงนะคะ และเครื่องมือสำหรับซ่อมง่ายๆควรจะมีติดรถไว้นะแม่แรงและเครื่องมือต่างๆเนี่ยเป็นอุปกรณ์จำเป็นสำหรับการซ่อมรถยามฉุกเฉินรวมถึงสามารถใช้เปลี่ยนยางอะไหล่ได้นะคะ มันจะช่วยให้เราแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีเลยนะคะ ในระหว่างที่เรารอการช่วยเหลืออยู่นะคะ 4. ขาดไม่ได้เลยคือสายพ่วงแบตนะคะ หลายๆคนคงอาจจะเคยประสบปัญหาแบตหมดกลางคันนะคะทำให้สตาร์ทรถไม่ติด แต่หากมีสายพ่วงแบตติดรถอยู่อย่างน้อยๆเนี่ยเราไม่ต้องเรียกรถพ่วงรถลาก <laughs> หรือโทรหาบริษัทประกันใด ๆนะคะ แค่อาศัยรถข้างเคียงรถคันรอบๆตัวเรานะคะ ช่วยจ้ำแบตเตอรี่ให้ทีนะรถของคุณก็จะกลับมาสตาร์ทติดใหม่ได้เหมือนเดิมค่ะ 5. สำหรับสาวๆโดยเฉพาะนะคะป้ายแจ้งเตือนอุบัติเหตุนะมีติดรถไว้ กรณีที่เราขับขี่แล้วไปเกิดเหตุฉุกเฉินตอนกลางคืนนะป้ายสัญญาณฉุกเฉินเนี้ยจะช่วยให้คุณปลอดภัยจากการเกิดชนซ้ำซ้อนได้นะคะ จากการที่ความมืดหรือเขามองไม่เห็นรถเรา อย่างที่ 6 ถ้าเป็นไปได้นะถังดับเพลิงนะหรือขวดน้ำนะคะ ควรจะมีติดรถไว้นะคะ ไฟไหม้อาจจะเป็นเหตุที่ทุกคนอาจจะไม่ได้คิดถึงนะคะ ว่ามันจะเกิดได้ยังไงถ้าพอรถฉันใช้น้ำมันไม่ได้ติดแก๊สไม่เกิดการ spark แน่นอน หลายคนมองว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวนะคะ แต่ที่ผ่านมามันมีเหตุการณ์หรือข่าวการเกิดไฟไหม้ในรถอยู่บ่อยๆนะอย่างกรณีที่ได้ยินนะคะ คนรู้จักเนี่ยจอดรถไว้ในที่ตากแดดเป็นเวลานานเนาะกว่าจะทำธุระเสร็จแล้ว ความร้อนมันเกิดไปทำให้ประกายไฟที่ติดกับกระดาษที่อยู่ในรถนำให้ลามสุดท้ายแล้วขาดสติแล้วก็ไม่มีน้ำไม่มีถังดับเพลิงสุดท้ายไฟคอกทั้งคันเลยค่ะแล้วก็ทำให้ผู้ขับขี่เสียชีวิตไปด้วยนี่เป็นเหตุที่เพิ่งเกิดขึ้นนะคะกับคนรู้จักมาเนี่ยก็เลยฝากไว้นะคะแม้ว่าสิ่งเหล่านี้ถังดับเพลิงหรือขวดน้ำที่เราพกไว้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ทำให้รถเราอะกลับมาสภาพดังเดิมได้นะแต่ก็สามารถป้องกันการที่จะเกิดเหตุระเบิดหรือการรักษาทรัพย์สินอื่นๆไว้ไม่ให้ลุกลามไปไกลได้จึงเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ควรจะมีติดรถไว้นะคะถังดับเพลิงหรือว่าขวดน้ำนะคะ อย่างที่7นะคะค้อนนิรภัยนะคะหรืออุปกรณ์ที่มันตัดสายเบลต์ได้นะบางกรณีอุบัติเหตุอาจจะทำให้แบตเตอรี่ในรถใช้งานไม่ได้นะทำให้ระบบไฟฟ้าในรถใช้ไม่ทำงานมีโอกาสนะที่เราจะเปิดประตูรถไม่ได้รวมถึงปลดล็อกเข็มขัดก็ไม่ได้ด้วยเช่นกันนะค้อนนิรภัยนะคะจึงเป็นอุปกรณ์อย่างหนึ่งที่แนะนำว่าอยากจะให้มีติดรถไว้นะเพราะมันจะทำได้ทั้งทุบกระจกพาตัวเราออกจากรถไปนะหรือจะตัดสายเข็มขัดนิรภัยออก จากตัวเราได้มันเป็นตัวช่วยที่ดีมากๆเลยนะคะยามฉุกเฉินนะคะติดรถไว้ไม่เสียหายไม่หนักจนเกินไปนะคะแต่อาจจะช่วยชีวิตเราได้ดีทีเดียว อย่างที่8นะคะเป็นสิ่งที่ทุกคนคิดว่ามีอยู่แล้วนะคะก็คือ power bank หรือว่าสายชาร์จโทรศัพท์นะกรณีนี้หากอุบัติเหตุมันไปเกิดในที่ที่เราไม่เคยมาก็ไม่ได้มาประจำนะคะเป็นเส้นทางใหม่ที่เราไม่ค่อยได้ใช้นะคะ แล้วเป็นที่ที่ห่างไกลชุมชนนะไม่สามารถขอความช่วยเหลือจากคนแถวนั้นได้โทรศัพท์เป็นตัวช่วยที่ดีที่สุดนะคะอย่าให้มันแบตหมดเด็ดขาดนะคะ power bank หรือว่าสายชาร์จที่พกเนี่ยอาจจะเป็นตัวช่วยที่ดีนะคะให้เราสามารถโทรหา หน่วยงานหรือคนในครอบครัวได้นะคะเพื่อขอความช่วยเหลือต่อไปนะวันนี้มีเบอร์โทรศัพท์ที่แนะนำอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยบันทึกเอาไว้ในรถนะคะ191นะคะแจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายนะคะสถานีตำรวจนะ199นะคะแจ้งเหตุเพลิงไหม้นะคะ1669นะคะแจ้งเหตุฉุกเฉินทั่วประเทศเลยนะคะ1646นะหน่วยฉุกเฉินเฉพาะในกรุงเทพนะกรุงเทพใช้1646นะคะ1192นะคะอันนี้แจ้งเหตุรถหายนะรถนี้เป็น5หมายเลขที่อยากจะให้บันทึกติดรถเอาไว้นะคะ สิ่งที่ต้องมีติดรถอย่างที่9นะคะก็คือน้ำมันเครื่องสำรองนะน้ำมันเครื่องอันนี้ไม่ใช่เชื้อเพลิงหรือตามปั๊มน้ำมันไม่ใช่นะคะเป็นน้ำมันเครื่องที่เอาไว้เติมที่หน้าหม้อรถนะคะควรจะมีติดไว้นะเผื่อป้องกันการเกิดกรณีรั่วซึมของน้ำมันเครื่องนะคะระหว่างทางซึ่งเราจะไม่รู้เลยนะถ้าเกิดมีการรั่วซึมนานๆนะคะเครื่องมันจะดับโดยที่เราไม่รู้สาเหตุระหว่างทางและแม้ว่าเราไม่สามารถที่จะอุดรูรั่วในตอนนั้นได้ทันทีนะคะเรายังสามารถเติมน้ำมันเครื่องนี้ให้อยู่ในระดับที่สามารถประคับประคองรถไปจนถึงอู่ใกล้เคียงได้นะคะและอันสุดท้ายน้ำมันเชื้อเพลิงสำรองนะคะอันนี้คือแล้วแต่สะดวกเลยนะคะเวลาเราไปต่างจังหวัดไกลๆอาจจะหาปั๊มไม่เจออะไรแบบนี้อาจจะติดน้ำมันเชื้อเพลิงติดรถไว้สักหน่อยนึงก็ดีนะคะถ้าเกิดน้ำมันหมดกลางทางนะคะเราก็ยังใช้น้ำมันสำรอง อันนี้ได้นะโอเค นอกจากทำประกันภัยรถยนต์ไว้แล้วนะคะ 10 อย่างนี้ก็จะเป็นตัวช่วยให้คุณเดินทางได้อย่างปลอดภัย วันนี้มีโอไม่โง่เรื่องประกัน บ๊ายบายค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะ